สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง ผู้อยู่ในและอยู่ทางต่างประเทศนะจ๊ะ ก็กลับมาพ้อกับยายวาดคือเก่านะจ๊ะมื้อนี้ ช่องวาสนาพาลุย ขึ้นเขาจ้ะพี่น้อง มาเลาะหาเบิ่งเห็ดเนาะจ้ะเนาะมื้อนี้สิมีเห็ดอีหยังออกให้เฮาได้เก็บบ่ กับพิกัดเก่าหมายเก่าแล้วจ้ะพี่น้องอุทยานแห่งชาติไทรทองเนาะจ้ะ จังหวัดชัยภูมิเนาะจ้ะพี่น้องเขาบังเฮย มาลุ้นไปกับยายวาดเบิ่ง ว่าสิได้เห็ดอีหยังแน่เนาะจ้ะ ก็ขึ้นมาลุยผู้เดียวคือเก่าเลยจ้ะพี่น้องมื้อนี้ ไปมาเป็นหมู่กันจ้ะพี่น้อง เห็ดตาโล เห็ดตาโล เห็ดตาโลมันสิมีหากเลยพี่น้อง ต้องปาดจึ๊ก ปาดตั้งล่าง ต่อเลยจ้ะเนาะ โอ้ ดอกงามๆจ้ะ ดอกงามๆเลย เห็ดกอพี่น้อง ขาพี่น้อง โอ้ งัดกะสิบ่ขึ้น สวยงามมาก เห็ดตาโลไปพร้อมจ้ะพี่น้อง โอ้ค่ะทุกคน มีคนมาก่อนหน้าเนาะ เนี่ย แค่เห็ดกอเถาไว้ดอกนี่ เจออีกแล้วจ้า โอ้ย สวยงามเลยพี่น้อง ก็ออกห่างๆดอกจ้า มุมสวยมาก สงสัยว่าเราถืกเหยียบ เห็ดหน้าขาวเฒ่าแล้ว โอ้ ดอกนี้ก็เฒ่าพี่น้อง เฒ่าเบิด อยู่ในนี้อีกพี่น้อง ดอกนี้ โอ้ จุ่มตุปูเลย โอ้ อยู่นี่อีกจ้ะ โอ้ นี่อีกอันนึง โอ้ย ถืกน้อยๆ เพิ่นใหญ่บ่เนาะบัดนี้ ปกไว้ก่อน เห็ดเผิ้งอีกดอกนึง เห็ดหน้าขาว พี่ดอกนึง โอ้ ค่อยเพิ่นเอาไปแล้ว ตีนตัวน่ะ ดอกนี้เพิ่นบ่เห็น เห็ดน้ำหมาก นี่ กี่เห็ดหน้าขาว ที่อีกค่ะ โอ้ คุณดอกหนึ่ง อุ้ย สองดอก นี่อีกพี่น้อง ห้อยเขาฝ่าวหลาย มียางเหยียบ อีกดอกหนึ่ง งามๆ เลย อีกดอกหนึ่ง ดอกตูม อยู่ที่อีกดอกหนึ่ง เห็ดหน้าขาว บ้านหม่องเก่าที่เราเคยเก็บไว้ให้พี่น้อง โอ้ บ่ได้มาจักมื้อ บานอีกแล้ว อันนี้ก็บานแล้วพี่น้อง สิได้บ่เนี่ย แข็งอยู่ ดอกเนาะ เสียดายเนาะ สองดอก ดอกนี้บ่เอาดอกพี่น้อง เสียค่ะ นี่ค่ะ โอ้โห เขา ปาดโธ่ โอ้ย ดอกบักใหญ่เริ่มเทิ่ม เห็ดนาแลจ้ะ ปานเห็ดกอพี่น้อง นี่เห็นตะไคร้ด้วยจ้ะพี่น้อง เห็ดกออีกแล้วกัน พี่น้อง เห็นสองดอก ปาด พี่ดอกหนึ่ง อีแม่ดอกนี้ไหม เฮ้ย ดอกบักใหญ่เลย โอ้โห จ้ะ จุ่มหนึ่ง อุ้ย บักใหญ่คือกันเลยพี่น้อง ดอกใหญ่เริ่มเทิ่มเลย โอ้ เอามีจุ่มอยู่เด้นี่ แต่ว่าถ้ารอเบิ่งเนาะจ้ะ มันสิใหญ่บ่ เดี๋ยวเห็นอยู่ น้อยเพิ่นยังบ่ได้ออกสีเลยพี่น้อง โอ้ ขาดซ้ำขาก็ได้ แต่พี่น้อง ใหญ่ก็ใหญ่โพดเท่าบัดน่ะ เฮ้ย ดอกเดียวอิ่ม ดอกนี้อิ่มเบิดบ้านนะจ๊ะเนี่ย โอ้ ออกจังใด อึด มันขาบ่ได้เบิดเด้อจ้ะเนี่ย โพดโพหลาย ปาด เอาไปจังใส่ละพี่น้องมันน่ะ ลงไปก่อน อ๋อ ดอกนี่งามคัก โอ้ ดอกพี่น้อง เปิ้งเครื่องเลยบัดเนี่ย โอ้ สุดยอดแล้วพี่น้องเอ้ย นั่นหั่นดอกใหญ่โพดเนาะ นี่พอดีเลยเนี่ย นะ ถู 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 ไปท่าใดล่ะพี่น้อง มีอีกตุ่มหนึ่งจ้ะ ตุ่มสวยๆ เลย อ๋อพ้ออีกแล้วพี่น้อง พ้ออีกแล้วดอกนึงกัน โอ้ สวยสวย เห็ดเผิ้งมันนี่พี่น้อง เห็ดเผิ้งหยังน้อนี่เบิ่งเด้อพี่น้อง เห็ดเผิ้งขาลายบ่เนาะ เบิ่งก่อน โอ้ย แม่นอีหลี ดอกนี้ ขาถืกแมงกิน พี่น้องเห็นนำบ่จ้า เบิ่งดู ยายวาดก็เบิ่งอยู่ตั้งโดนหนึ่ง เห็ดเผิ้งเข้า ดอกหนึ่ง เห็ดหน้าขาว หน้าขาวอีกดอกหนึ่ง ถ่าน เฒ่าไปวุ้นพี่น้อง เอ้ย เป็นเสื้อแล้ว หนึ่ง เฒ่าแล้ววะพี่น้อง เป็นเสื้อไปแล้วล่ะ เออ เป็นอีกดอกหนึ่ง เฒ่าไปเลย หม่องเนี่ยบ่ได้เลยพี่น้องเอ้ย บ่ได้แล้วจ้ะเนี่ย บ่ได้ เชื่อซะ มันดูดอกนี่เป็นจังได๋ สองดอกนี่เป็น ได้ดอกนี่ละ ดอกนี่ก็แข็งอยู่พี่น้อง แต่ว่า ลองดู แข็งดี เอาแล้วเนาะค่ะพี่น้อง คงสิถึงช่วงท้ายของเฮาแล้วล่ะจ้ะมื้อนี้ ยอดเห็ดที่ได้ที่หมานเนาะจ้ะ เป็นเห็ดก่อ เห็ดหน้าขาว เห็ดถ่าน เห็ดเผิ้งก็ได้มาสองดอกเนาะจ้ะ เป็นเห็ดเผิ้งเข้า <laughs> สำหรับมื้อนี้ยายวาดก็ขึ้นมาทางโค้ง ทางซับมงคลพี้แล้วเนาะจ้ะพี่น้อง เห็ดก็ออกห่างๆ เป็นรังฮ่มเนาะจ้ะ ก็บ่ได้ออกทั่วไป ก็ย่างตามจุดตามหมายที่เฮาเคยได้แล้วเนาะจ้ะพี่น้อง แต่ว่าบางฮ่มก็ยังเป็นดอกน้อยๆ อยู่ก็มี เฒ่าอยู่ก็มีเนาะจ้ะพี่น้อง ก็ยังบ่ฮู้จักว่าเห็ดอิหยังสิออกอีกต่อไปเนาะจ้ะ สำหรับมื้อนี้ก็หมานกว่าซุมื้ออยู่จ้ะพี่น้อง ก็ได้เต็มกะต่าอยู่ ก็รอลุ้นต่อไปเนาะจ้ะว่าเห็ดอิหยังสิออกอีกไหมเนาะจ้ะเนาะ ก็คิดว่าอยู่ดอกจ้ะในใจอยู่ดอกจ้ะพี่น้องเพราะว่าเห็ดตาโลเขาได้มาหลายเติบมื้อเนี่ย คิดว่า ต้องมีเห็ดอีกรอบสุดท้ายเนาะจ้ะ จังถ้าลุ้นกันยาวๆเบิ่งเนาะจ้ะเนาะพี่น้องเนาะ ไปใจบาดสิพาพี่น้องไปเก็บเห็ด สิมานเห็ดอีหยังแน่แต่ละมือเนาะจ้ะพี่น้อง จ้ะก็ ขอบคุณผู้ที่เข้ามาติดตามรับชมนะจ้ะขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ จังค่อยพ้อกันในคลิปต่อไปนะจ้ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ ยายว่าขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้ง สุขูสุขคนนะจ้ะให้ร่ำให้รวย สุขภาพแข็งแรงทุกคนเด้อจ้ะ ขอบคุณสวัสดีค่ะ ปิดคลิปเลยเด้อพี่น้องมาพ้อเห็ดเพิงจ้ะเนี่ย อุ้ยเห็นอยู่พุ่นอีกแล้วพี่น้อง หนึ่งดอก พี่อีกจ้ะ ว้าว ปุ้ย จุพี่อีกจ้า โอ้โหพี่น้องเอ้ย ปาด สามดอกเลย